นี่ ปิด ปึ๊บ เปิดนะครับปึ๊บ ปิดนะครับ อันนี้สลับถอดสลับเร็ว สลับมา นี่ สลับขั้วไม่ได้นะครับ มดยกนี้ขึ้นหน่อย นี่ผมจะเปิดนะครับ ตรงนี้มั่ง นี่เลยนะครับ รีโมทนะครับควบคุมได้หมดนะครับขอให้แต่เรานะครับหันเจ้าไฟตัวนี้นะครับ ไปฝั่งไหนนะครับอย่างที่เคยรีวิวให้ดูนะครับ ทีนี้เราพันผ้าเต็บมอส เดี๋ยวปิดก่อน จึ๊บ พันผ้าเต็บก่อนเร็ว ทีนี้นะครับก็ ใส่เลยมอสนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เข้าไปเลยให้ แทนที่หลอดไฟตัวเก่าเลย นี่นะครับติดตั้งง่ายๆนะครับน้องๆก็ติดตั้งเองได้นะครับ ติดตั้งง่ายแสนสบายนะครับ นี่นะครับตัดแค่ สายสีเหลืองนะครับไฟที่มาจากห้องเครื่องนะครับตัดทิ้งเลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับแล้วเราก็ต่อไฟนะครับ จากสต็อปไฟเบรกนะครับสายสีดำนะครับ นี่นะครับ อันนี้มอสดันเข้าไป ดันเข้าไปฝั่งนู้นเพื่อจะใส่น็อต เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังก็ได้มอสใส่นี่ก่อน ใส่เลย นะครับตอนนี้นะครับ ประกบเรียบร้อยนะครับ ผมสลับนะครับจาก ช่องนะครับหลอดไฟหรี่ด้านบนนะครับผมเอามาไว้ด้านล่างนะครับช่องไฟเลี้ยวนะครับ มันจะได้มองชัดกว่านะครับมอสเปิดกุญแจให้หน่อยแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวขอรีโมทแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะมอสลองเปิดไฟเลี้ยวดูแล้ว ทีนี้เปิดไฟเลี้ยว นี่ไฟเลี้ยวนะครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับใส่หลอดไฟสีนะครับ นี่นะครับผมย้ายไปไว้ข้างบนนะครับ ปิดเลย ทีนี้ตัวนี้นะครับผมก็ ต้องใช้รีโมทนะครับ off ปิด on เปิดไหนวะหำเปิดกุญแจยัง นี่นะครับผมเปิดแล้วนะครับ ผมก็จะมาเปิดฝั่งนี้นะครับ ปึ๊บนี่นะครับ ตัวนี้สลับสีนะครับ ทีนี้นะครับผมจะใช้ให้มันกระพริบ นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ สีแดง เดี๋ยวจะลองสลับสีดูนะครับ สีนะครับก็ แล้วแต่นะครับจะชอบสีโทนไหนนะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ดูผ่านกล้องนะครับมันก็ไม่ค่อย จะ คล้ายคลึงเท่าไหร่นะครับต้องมาดูของจริงนะครับ นี่นะครับ คือเรากดเวลากดนะครับสีไหนก็ช่างนะครับเวลาเรากดครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเปลี่ยนแบบช้าๆอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเรากดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะกระพริบนะครับ นี่นะครับสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมกดอีกทีหนึ่ง นี่ก็จะหยุดนะครับ กดอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็จะกระพริบนะครับทุกปุ่มเลยนะครับ นี่ ทีนี้ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้สลับสีนะครับ สลับสีนะครับ เดี๋ยวลองสีนี้มั่ง นี่จะค้างเลยนะครับ ไม่ค้างนะครับแบบสลับไปเรื่อยๆนะครับ ปุ่มนี้นะครับเดี๋ยวลองปุ่มนี้ดูนะครับ อ๋อปุ่มนี้ค่อยๆติดนะครับ ปุ่มนี้ก็พริบเร็วนะครับ นี่นะครับก็พริบเร็วนะครับ ก็ มาฝั่งนี้มั่งนะครับก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ทำได้หมดนะครับ ผมเองก็เพิ่งศึกษานี่แหละครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ น้องๆก็ลองเอาไปศึกษาดูนะครับ มันคุมอยู่ที่รีโมทตัวนี้นะครับตัวเดียวนะครับ นี่นะครับ คุมทั้งหมดนี้เลยนะครับ ก็หากน้องๆนะครับสนใจนะครับ ก็กริงกลางสอบถามนะครับ หรือทักมาทางเพจนะครับหรือทางไลน์ก็ได้นะครับ ชุดหนึ่งก็129 บาทนะครับไม่แพงนะครับ อ๋อ เดี๋ยวจะลองดูหลายๆสีให้ดูนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับน้องๆก็ สนใจนะครับก็สั่งซื้อได้นะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับวิธีการต่อก็ต่อง่ายๆนะครับ